ธรรมดาธรรมดา ออกกำลังกาย
ไม่
ธรรมดา ก้าวเท้าขวาเร็วก้าวเท้าซ้าย จะเดินได้ ออกกำลังกาย
ไม่
ธรรมดา โยกเข้า ตั้งสองกันลงพร้อมพร้อมกัน ได้นั่งลง ออกกำลังกาย
ไม่
ธรรมดา ความมือไปกันนะสะบัดขึ้นลง
ทำไมมึงไม่ออกมาวะ
คนเดินมา ออกกำลังกาย
ไม่
ธรรมดา คนเดินมาหาเร็วยังไกลเกิน มีโมโห ออกกำลังกายธรรมดา